โป๊ะ โป๊ะไปดิโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะบังกล้องโป๊ะ ดู สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน โป๊ะโป๊ะสวัสดีครับโป๊ะอะไร โป๊ะ โป๊ะบักโป๊ะอีโป๊ะ โป๊ะสวัสดีครับ โป๊ะบังอันนี้ บักโป๊ะบังกล้อง บังกล้องอายกล้องวะอ๊ะ มากระเทย เฮ้ยบังกล้องบังกล้อง โป๊ะ โป๊ะ